โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Tower Defense แล้วก็เขาได้ rework Commander เป็นที่เรียบร้อย แล้ว Commander ก็มีคนไม่ค่อยชอบเยอะเลยนะ ซึ่งในนั้นก็เป็นผมด้วยแหละ ผมจะเอา skin นี้มานะครับนี่แหละว่า Galactic นะ เพราะผมชอบ skin นี้นะครับ ไป ไปดูในเกมกันเลยครับ ว่าเป็นไง แล้วก็ผมขอไปเจอกันตอน Commander Level หนึ่งนะครับ ไปไปเจอกันตอนนั้นเลยครับ โอเค มาสำหรับ Commander ครับ หมุนตัวกัน Commander ตอนนี้ก็ถูก nerf ลงนะ เรื่องระยะนะครับ แล้วก็ fire rate ด้วยนะ อัพขั้นสามร้อยแต่ก่อนนี้พันแปดร้อยห้าสิบผมจำได้ แต่ตอนนี้สองพันห้าละ อัพไปนะครับ เราฟังเสียง Commander เสียงเปลี่ยนไปเลยครับท่านผู้ชม ขั้นห้าพันห้าร้อยนะ แต่ fire rate เขาไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนเลย แต่ก่อนมันสูงกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่ตอนนี้ต่ำมาก ต่อไปพันห้าพันห้าร้อยนะครับ อัพ ตอนนี้ Militant สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ดจุดห้าแล้วนะครับ แล้วผมเอา skin Galactic มาด้วยนะ ผมชอบมาก นี่นะครับ ยศนะ แล้วก็ fire rate รอตอนผมรอ skill มาก่อน อ่าจริงๆ wave ต่อไป รอก่อนครับ รอก่อน skeleton ตายเต็มเลย อ่ะ buff ปกติมันต้องเป็นห้าสิบไม่ก็ห้าสิบห้าแล้วนะครับ แต่ตอนนี้สี่สิบใช่ครับ ต่ำสุดๆสี่สิบครับ Commander คือมันถูก rework จนคนเขาบอกว่ากากไปเลย แต่ผมคิดว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เนื่องจากมันมี skill สำหรับพันห้าร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วงถ้าใครยังไม่รู้นะ มันสั้นกว่าเดิมนะครับ วงอ่ะเอ่อ damage damage ของ Commander แต่ก่อนไม่สูงขนาดนี้นะมันแบบเขาเขาเขาปรับ damage ยังไงก็ไม่รู้อะแล้วคือเสียงจอนไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชม อยากให้เสียงจอนมีเหมือนเดิมอะชอบเสียงจอนมากกว่าผมอะห้าพันห้าร้อย Galactic อย่างเท่ชอบมากอะนี่ก็คือ Galactic Commander ขั้นห้าพันห้าร้อยครับ พอเรากดอันนี้สามพัน เอ พี ซี มา นี่ครับ เอ พี ซี ของ Galactic นะ มี Gunner เอ พี ซี Missile เอ พี ซี แล้วก็ Gunner เอ พี ซี นะครับ สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อย damage ห้า ห้าร้อยนะครับ cooldown สองวิ อันนี้ damage สิบ มิน โอ้ ไม่ทันละเมื่อกี้ไปเร็วไปเร็วจัด ผมน่าจะแพ้แหละ แต่ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ Commander Galactic นะ ไม่ใช่ Galactic ดิ Rework Commander นะ ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย